สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainyday Station ของฝนกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ หายหน้าหายตากันไปหลายเดือนเหมือนกันนะ ฝนไม่ได้ทำวิดีโอมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่พอดีวันนี้เนี่ยมีโอกาสแล้วก็มีข่าวใหญ่นะคะของวงการวีซ่า ของประเทศออสเตรเลียนะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ เพิ่งประกาศออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ ฝนก็อยากจะมาอัปเดตนะคะข่าวสารเกี่ยวกับวีซ่าต่างๆนะคะในประเทศออสเตรเลียให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก่อนที่จะไปถึงข่าวสารตรงนั้นนะคะ ฝนฝาก เพจนะคะเป็นFacebook Page นะคะของฝนนะคะที่ช่อง Rainyday Station ที่ฝนทำวิดีโอนี้นะมีหลายคนสอบถามเกี่ยวกับ วีซ่าต่างๆ อยากคุยเป็นเรื่องส่วนตัว อยากขอคำปรึกษา อยากจะถามนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปติดต่อฝนได้ที่Facebook Page นะคะ ชื่อข้างล่างนะฝนขึ้นไว้ให้นะคะ เป็นFacebook Rainy Day in Australia นะคะ ตรงนั้นก็สามารถที่จะไปดูข่าวสารต่างๆได้ แล้วก็ไปทักทายพูดคุยกันได้ที่นั่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะข่าวที่ฝนจะมาอัปเดตนะคะ ก็คือมีอยู่ 2-3 เรื่องนะ เรื่องแรกเลยก็คือ วีซ่านักเรียนนะคะของไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนไทยเนี่ย ตกไปอยู่เลเวล3นะคะ หลายคนก็สงสัยว่า เลเวลนักเรียนน่ะคืออะไรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราถือวีซ่านักเรียน สมัครวีซ่านักเรียนมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะมี จัดอันดับเลเวลนะคะของประเทศต่างๆ ที่เข้ามาเรียนในประเทศออสเตรเลีย มีเลเวล1ก็คือเป็นนักเรียนชาติที่มีคุณภาพว่าอย่างนั้นเถอะมาเรียนในออสเตรเลียเขาจะจัดให้กลุ่มประเทศเหล่านี้นะคะเป็นนักเรียนเลเวล1นักเรียนเลเวล2ก็เป็นกลุ่มประเทศที่มาเรียนในออสเตรเลียเป็นกลุ่มประเทศกลางๆเนาะเลเวล3ก็คือเป็นกลุ่มประเทศที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะคะ ของไทยเราปีนี้นะก็คือตกไปอยู่เลเวล3จากเลเวล2นะคะ มันมีผลกระทบอะไรบ้างกับนักเรียนของไทยนะคะ ก็มีนะทุกคนเกี่ยวกับการสมัครวีซ่านักเรียน วีซ่าผ่านยากขึ้นไหมก็ยากขึ้น ไปสมัครกับโรงเรียนไหนๆพูดง่ายๆว่าก็ไม่ค่อยมีใครเขาอยากจะรับ ก็คือเวลาเราไปสมัครเรียนกับโรงเรียนต่างๆเนี่ย คือ โอกาส โดนปฏิเสธมันค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราต้องโชว์เงินนะคะใน statement ปกติแล้วเลเวล2นักเรียนเลเวล2เนี่ย คุณไปเรียนกับโรงเรียนเลเวล1ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรไม่ต้องโชว์ statement คือ statement ในบัญชี 800,000 900,000 1 ล้าน อะไรก็แล้วแต่ที่วีซ่านักเรียนเขา ขอดูใน statement เราอะนะคะ คือความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราอยู่ในเลเวล2เนี่ย ไปสมัครในโรงเรียนที่อยู่เลเวล1จริงๆ เขาไม่ต้องขอดูหรือเราไม่ต้องโชว์ statement ก็ได้นะคะก็สามารถที่จะผ่านวีซ่าได้ แต่ว่าเลเวล3เนี่ย คุณไปสมัครที่ไหนต้องโชว์ statement ตลอดนะคะ ก็คือเราต้องมีเงินใน statement ให้เขาดูอ่ะพูดง่ายๆ โดยที่ปกติถ้านักเรียนที่ประเทศนักเรียนที่อยู่เลเวล1หรือ 2 ไม่จำเป็นจะต้องให้เงินดูนะ เงินในบัญชีเขาไม่จำเป็นต้องดู แต่ว่านักเรียนเลเวล3คือต้องดูตลอด ถามว่าทำไมอยู่ดีเราตกมาเป็นเลเวล3นะทุกคน เพราะว่า เขาดูหลาย ๆ อย่างนะ ดูจากหนึ่ง เวลาไปเรียนเนี่ย เด็กนักเรียนนะตั้งใจเรียนไหมนะคะ เด็กนักเรียนไทยที่ไปเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนหรือเปล่า 2วีซ่าอื่น ๆ ที่สมัครมาเช่นวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าอื่น ๆ มีคนหนีวีซ่าเยอะไหม ประวัติการอนุมัติวีซ่าของประเทศไทยของคนไทยที่เข้ามาอยู่ในออสเตรเลียเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าทำผิดกฎหมายหรือเปล่าหนีวีซ่าหรือเปล่า สมัครวีซ่าที่ไม่ควรจะสมัครหรือเปล่า อย่างเช่น พวกวีซ่าลี้ภัย ซึ่งฝนก็เคยพูดมาตลอดนะว่ามันเป็นวีซ่าที่เราสมัครไม่ได้ แต่ก็มีคนสมัครเยอะเยอะมากมายจนทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนว่าอย่างนั้นเถอะนะ เพราะว่า มันทำให้มันเป็นกระทบอ่ะกับคนไทยทั้งหมดเลยอ่ะที่เขาสมัครวีซ่าอื่นๆ มาเรียนหรือมาทำงานหรือมาทำอะไรที่มันไม่ได้ ผิดกฎหมายอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันก็ทำให้การอนุมัติวีซ่าการขอวีซ่าเนี่ยเป็นไม่ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเขามองภาพรวมแล้วเนี่ย คนไทยไม่ค่อยโอเคอ่ะพูดง่ายๆนะทุกคนมันก็ทำให้เรากลายเป็นเลเวล3อะไรอะไรมันก็ยากขึ้น สมัครวีซ่ายากขึ้นนะ โอเค ทีนี้อันที่สองนะคะ ที่เขาประกาศมาก็คือวีซ่า ขึ้นราคานะวีซ่าเนี่ยขึ้นราคาจาก คือขึ้นทุกวีซ่าเลยนะ จากสมมติวีซ่าท่องเที่ยวเมื่อก่อน 150 เหรียญนะคะ ค่าสมัครวีซ่าตอนนี้ขึ้นเป็น 190 นะคะ วีซ่านักเรียนนะคะจาก 650 ตอนนี้ขึ้นไป 715 เหรียญนะคะ แล้วก็ Work and Holiday Visa นะคะ ที่เคยจ่ายอยู่ที่ 510 เหรียญ ตอนนี้ก็เป็น 640 เหรียญนะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมในการสมัครวีซ่ามันก็สูงขึ้นนั่นเองนะ แล้ว นอกจากค่าธรรมเนียมวีซ่าจะสูงขึ้นแล้วเนี่ย ทาง Immigration เขาก็ประกาศออกมาว่า นักเรียนที่จะสมัครมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยกฎเกณฑ์ในการอนุมัติวีซ่าเนี่ยก็จะยากขึ้นด้วย คือยากขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายๆ คนที่สมัครมาเรียนเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยหนึ่งคุณต้องการที่จะมาทำงานสองมาเรียนเพื่อที่จะเอา PR เพื่อที่จะมาอยู่ตั้ง รากฐาน ในออสเตรเลียนั่นเองนะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรอะปัจจัยหลักที่จะมาเรียนจริงๆอะแทบจะไม่มีเลยคุณมีผลประโยชน์อย่างอื่นนะแอบแฝงเอาไว้ ก็เข้าใจได้นะทุกคนแต่ว่าคือมันมากเกินไปจนกระทั่งเขาเนี่ยอยากจะให้มัน รัดกุมมากกว่านี้ในการที่จะรับนักเรียนเข้ามานะคะซึ่งกฎเกณฑ์ต่างๆรวมทั้งค่าวีซ่าปรับขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะจะเริ่มขึ้นใน ปีภาษีใหม่ของออสเตรเลียนะซึ่งจะเริ่มในเดือนของกรกฎาคมปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่าใครอยากจะสมัครวีซ่านักเรียนนะคะก็ให้รีบสมัครนะเพราะว่ามันยังเป็นกฎเกณฑ์เดิมอยู่มันอาจจะไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้ยากขึ้นนะเพราะว่าหลังจากกรกฎาไปแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์ในการสมัครยากขึ้นการพิจารณาต่างๆนี้จะถูกรัดกุมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะผ่านวีซ่าเนี่ยก็คงจะเป็นไปค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่จะสมัครวีซ่าสมัครเลยตอนนี้เลยนะค่าธรรมเนียมวีซ่าต่างๆก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ยังไม่ขึ้นนะคะถ้าใครสมัครกรกฎาไปแล้วเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมวีซ่าขึ้นกฎเกณฑ์ในการพิจารณาต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ นะรีบๆนะคะถ้าใครจะสมัครทีนี้เนี่ย ฝนก็อยากจะฝากเอาไว้นะสำหรับคนที่สมัครวีซ่าลี้ภัยนะซึ่งเราก็เคย เตือนแล้วก็เคยพูดกันไปแล้วในหลายๆวิดีโอนะคะว่ามันไม่ถูกต้องแล้วมันก็ เสี่ยงนะเพราะว่า คุณกลับไปเนี่ยก็คือติดแบ็คลิสต์นะคะก็คือมันไม่โอเคสำหรับตัวเองด้วยก็เข้าใจคุณอาจจะได้มาทำงานที่ออสเตรเลียเป็นระยะเวลาแค่สั้นๆแต่โอเคคุณติดแบ็คลิสต์นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ทำให้ภาพพจน์ของคนไทยที่มาทำงานมาเรียนหรืออะไรที่เขามากันแบบดีๆอ่ะมันเสียไปด้วยนะคะการพิจารณาเลเวลนะคะหรือระดับ เลเวลระดับ1 2 3ของแต่ละประเทศที่มาเรียนในออสเตรเลียเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปทุกๆ6เดือนนะคะ ก็น่าจะสักประมาณช่วง สิงหากันยาเขาน่าจะประกาศอีกรอบนึงนะคะว่าเราอยู่ในระดับเลเวลไหนนะคะเราเคยอยู่เลเวล2นะเราไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่เราก็ไม่ได้แย่ที่สุดอะเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็คือตกไปเป็นเลเวล3แล้วนะมันก็ ไม่รู้นะรอดูว่าเราจะมีสิทธิ์ขึ้นมาเลเวล2อีกหรือเปล่านะคะอีก6เดือนข้างหน้านะคะก็มันก็ขึ้นอยู่กับ การทำดี <laughs> การทำไม่ดีของคนที่มาอยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะการถือวีซ่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะให้ทุกคน ระมัดระวังนะคะสำหรับเอเจนต์ที่ บอกว่ามาทำงานได้ถือวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนแล้วก็ มาเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานมีนายจ้างเขารับรองให้อะไรต่างๆนะอย่าไปเชื่อนะทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันก็คือโดนเขาหลอกนั่นแหละ <laughs> นะโอเคสำหรับวันนี้นะทุกคนฝนก็มา ฝากข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มี ข้อมูลอะไรที่อยากจะสอบถามฝนมีคำถามอะไรนะก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างนะคะหรือว่าไปคุยกับฝนได้ที่ Facebook Page นะคะ Rainy Day in Australia นะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝนสัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอให้บ่อยขึ้นนะแล้วก็มีข่าวสารอะไรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังมากขึ้นนะคะก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบาย